สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับช่อง Kristina Go on นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาดู ย่านางแดงนะคะ ซึ่งจะมีชื่อเรียก แตกต่างกันไปนะคะ ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือนะคะ จะเรียกไม่เหมือนกันเนาะย่านางแดงคือ สมุนไพรของไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีคุณสมบัติอย่างมากมายนะคะ ช่วยถอนพิษ นะคะ ถอนพิษ แก้พิษ แก้คุณไสยแก้ยาสั่งอะไรพวกนี้ได้ค่ะ นี่ค่ะย่านางแดง มีดอกสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ ใบก็จะคล้ายๆย่านางทั่วไปนะคะ แต่ว่า จะมีสีแดงเห็นไหมคะใบอ่อนเขาจะมีสีแดงนะคะ เป็นสมุนไพรไทยนะคะค่ะ รากก็จะมีประโยชน์เนาะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า อันนี้คือว่านอะไรไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจว่าว่านอะไรนะคะ ว่านกาวเครือขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะคล้ายๆไม่แน่ใจนะคะอันนี้ ไม่แน่ใจใช่ว่านกาวเครือขาวหรือเปล่านะหนูก็ไม่แน่ใจแต่ตั้งใจมาถ่าย เครือย่านางแดงให้เพื่อนๆได้ดูกันได้ชมกันนะคะ นะคะ สรรพคุณนี้แบบ น่าหามาปลูกไว้นะคะ คล้ายๆรางจืดเลยค่ะแก้ถอนพิษรางจืดนั่นจะเป็นราชาแห่งการถอนพิษเนาะ อันนี้ก็ย่านางแดงนะคะ สวยค่ะออกดอกสวยงามมาก นะคะ เป็นเครือนะคะ เถาเขาจะมีสีแดงเหมือนกันนะคะเขาก็เลยเรียกย่านางแดงเนาะ เป็นเครือ อันนี้เครืออะไรนะไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสมุนไพรเหมือนกันนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ย่านางแดงสมุนไพรไทยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ